สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกราชพฤกษ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกราชพฤกษ์ของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกลีบซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นกากเพชรใสสีเหลืองนะคะ เป็นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราขอเปลี่ยนริบบิ้นเป็นสีเหลืองนะคะ จะได้มองชัดกว่าริบบิ้นกากเพชรใส แล้วเราก็มาตัดปลายให้แหลมนะคะ เรียงริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นจะพับลงมา 10 เซนติเมตรนะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นจะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้น ให้ด้านสั้นไว้ด้านหน้านะคะ แล้วใช้เส้นที่ 2 ค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่ 3 นะคะ คล้องข้างล่างเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 4 จะนำมาลอดช่องเส้นที่ 1 นะคะ เราจะลอดทางซ้ายมือ พอลอดไปแล้วนะคะ ตรงนี้เรากางออก เอานิ้วล้วงเข้าไปค่ะแล้วหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 นะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นเส้นที่สั้นที่อยู่ข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่าง เส้นขวามือไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือค่ะ เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ พอดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้ให้ดูนะคะ ริบบิ้นที่สั้นทั้ง 4 ด้านค่ะ เราจะนำมาเก็บไปตามช่องนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้ง 4 เส้นพอเราทำครบทั้ง 4 เส้นนะคะ ดึงให้กระชับอีก 1 รอบแล้วเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน จะใช้เส้นแรกนะคะ คือเส้นข้างบน พับริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายมือแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จับปลายริบบิ้นนะคะ และบิดเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วนำเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างบนซ้ายมือ ทีนี้พอเราดึงก็จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่2 ก็คือเส้นนี้พับริบบิ้นมาด้านหน้าและไปทางซ้ายมือนะคะ จับปลายมาแล้วบิดอย่างนี้ แล้วก็เอาปลายของเขาเสียบเข้าไปกับช่องซ้ายมือบน ดึงปลายริบบิ้นลงมานะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่3 เส้นที่3 ก็จะมีริบบิ้นตรงนี้นะคะ บัง เราก็พับลงมาแล้วใช้เส้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4กลีบ พอเราทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดึงเนี่ยค่ะ ดึงตรงริบบิ้นข้างล่างนี่นะคะ เพื่อให้กลีบของเขาเท่ากันแล้วก็สวยงาม จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านในกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ นี่นะคะ เราจะบิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ หรือพับไปด้านหลัง แล้วก็เอานิ้วชี้ซ้ายนะคะ ดันเอาไว้ด้วย จากนั้นก็ ทำเกลียวด้านหลังนะคะ ให้เป็นเกลียวค่ะ จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่องตรงกลางข้างๆของเขาเลย และเดี๋ยวปลายนะคะ ก็จะออกมาด้านหลัง ให้ระวัง ตรงกลีบด้านนอกด้วยนะคะ บางทีเขาจะเสียบเข้าไป พอเราดึงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ พับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็พับ เกลียวด้านหลังแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปที่ช่องด้านข้างหรือตรงกลางค่ะ ได้ยกกลีบด้านหลังนะคะ ขึ้นมาหน่อยเพื่อให้ตัวปลายของริบบิ้นออกอย่างสะดวก นะคะ เขาก็ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราทำกับตัวริบบิ้นแบบนี้นะคะ ตรงกลางก็จะ ดูไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำกับตัวริบบิ้นที่เป็นกากเพชรใสนะคะ ตัวกลีบตรงกลางจะสวยมากเลยค่ะ ตอนสาธิตนะคะ เราใช้ริบบิ้นกากเพชรใสก็จะทำให้มองไม่ค่อยชัดนะคะ เวลาที่เราพับนะคะ ก็เลยใช้ริบบิ้นแบบธรรมดาแบบนี้ แต่ริบบิ้นธรรมดาแบบนี้นะคะ พับมาตรงกลาง ก็จะดูไม่ค่อยออกค่ะ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะแข็งนะคะ แต่จะให้วิธีทำแบบนี้ไป แล้วก็ให้ใช้ริบบิ้นกากเพชรใสจะสวยกว่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราทำไปเราก็จัดตรงกลางไปด้วย เพราะว่ามันจะมีการเลื่อนได้อะค่ะ ตรงกลาง ถ้าเกิดใช้ริบบิ้นแบบนี้นะคะ เขาจะ เลื่อนขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ด้านหลังนะคะ เราจะตัด เลยก็ได้ แต่ อยากจะให้เก็บ ไปตามช่องมากกว่าค่ะ เพราะว่า จะทำให้กลีบของเขาเขยื้อนนะคะ ให้เก็บแบบนี้นะคะ เก็บไปตามช่อง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะหันหลังนะคะ ตัดตรงริบบิ้นส่วนที่เกินค่ะ ให้เป็นทรงกลม อย่างนี้ค่ะ หรือจะใช้กรรไกรซิกแซกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบที่เป็นแบบแหลมๆแบบนี้ก็ สวยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เราก็พยายาม ตัดให้เขาสวยงามให้เขากลมๆนะคะ ให้เป็นกลีบที่กลมๆสวยๆ พอเราทำแบบนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องเอาเทปใสค่ะ มาแปะ ข้างหลัง นี่นะคะ เอาเทปใสแปะตรงบริเวณนี้ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นเขากระเด้งออกค่ะ อันนี้ริบบิ้นธรรมดาที่เราทำก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดทำด้วย ริบบิ้นกากเพชรใสจะสวยมากค่ะ ดูความเป็นกลีบของเขาค่ะ จะสวยอย่างนี้เลย เวลาทำนะคะ ให้ใช้กากเพชรใสค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกราชพฤกษ์ของเรา